ก่อนวันนี้ที่ฟุตบอลจะเตะนะครับ ทีมชาติไทยกับเมียนมาเวลาทุ่มครึ่งนะ อีกไม่กี่ชั่วโมงรอดูกันอยู่ แต่เมื่อคืนนี้โค้ชทีมชาติพม่าอองตวนเฮนะออกมาให้สัมภาษณ์บอก ทีมชาติไทยไม่ดีพอที่จะไปถึงรอบชิงของ AFF suzukicup นะฮะโค้ชเยอรมันของพม่าว่างั้นนะครับ แฟนบอลไทยก็เดือดดาลกันใหญ่นะครับ ออกมาด่ากันใหญ่บอกเดี๋ยวรู้กัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสงครามประสาทนะฮะเขาออกมายั่วออกมาให้ข่าวเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เราเปิดเกมบุกโถมเขาใส่ เขาจะได้โต้กลับได้ เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาจะได้หนักตีมอ นะครับ เขาสัมภาษณ์แบบนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลรู้สึกโกรธโกรธเสร็จมันก็อาจจะไปกระทบถึงทีมชาติแบบเฮ้ยมึงต้องบุกนะเขาดูถูกเรา แล้วถ้ามาโน่โพกิ้งเขาเรียกอะไรอะโดนป้ายยา โถมบุกใส่เมียนมาแล้วยิ่งตีไพ่ออกมาแบบแปลกๆนะครับ ไม่แน่นะคืนนี้อาจจะ โซเชียลอาจจะร้อนเป็นไฟนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าไหนนะ จะบอกว่าพม่าแพ้ สิงคโปร์มาชนะตีโมเท่าเรา แต่ตีโม เปิดเกมแรกพม่าก็มีมือมีตีนมาวะ11ตัวเท่ากันอ่ะ ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเดี๋ยวทุ่มครึ่งครับรอดูนะครับสวัสดีครับ